การตั้งรหัสผ่านของชื่อกับตัวอักษรจอจานดี ดีมากๆ แต่เสียที่ว่าถ้าชื่อคำว่าจันอย่างเนี้ยมันไม่ได้ มันสูงเกินไป ต้องตั้งระดับต่ำ แต่ถ้าต่ำเกินไป ท่านจะต้องติดตัวจอจานที่น่ากลัวมาก จน เจ็บ จม จบ จาก จร จะพุ่งเข้ามาเบียดในพิกัดของชื่อโยม ระวังนิดหนึ่ง วิธีดีที่สุด โทรมาถามได้เลยนะครับ จะบอกให้ดูให้ฟรี 0990900623 0999300611 ดูดวงให้ฟรี ท่านที่รักร้าวธุรกิจล่ม แล้วก็ที่ทำลูกหลุด ไปทำสังฆทาน 100 ครั้ง 1,000 ครั้งก็ไม่ถึง เพราะว่าไม่ได้ทำรหัสแรกให้ถูกทางของที่ส่งสู่ภูมิภพนะครับ รับตั้งถอนศาลทุกศาสนาเชิญนะครับ ฝากแชร์ไลน์ วันนี้ตัวอักษรนี้ไม่ได้เป็นกาลกิณี แต่น่ากลัวสำหรับบางคน โชคดี